สวัสดีกันด้วยนะครับทุกๆคนนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับรายการ คุณปื้มรีวิวเกมกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ LINE Rangers นะครับ Season 2 นะครับ ก็วันนี้ครับจะมา เล่นนะครับ ในโหมด Special Stage นะครับ ด่านที่ผมถึงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็162 262ซึ่งยากมากนะครับ ยังไม่ผ่านเลยนะครับ ใครมีเพื่อนโหดๆก็เม้นให้ด้วยนะครับ ใครอยากเป็นเพื่อนกับผมนะครับ ก็เม้น ID ไว้ เดี๋ยวแอดไปนะครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่น 2-3 ตานะครับ
เอาแว่นตาดู ให้ฉันมาซื้อฉันจะเลือกจะดูตัวนี้ วิ่งเด่นมัน อ่ะหนูขอแบบนี้ค่ะมือสองเนาะ เอาเบอร์
โอ้โหเก่งกันเลยทีเดียว นะครับก็คนน้องหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ